สวัสดีครับ วันนี้หน่วยจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล จะขอนำเสนอ CMMU Knowledge Brief ในเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ CMMU อาร์ ทู อาร์ Knowledge Series นะครับ ซึ่งจะมี เอ่อด้วยกัน สอง ตอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง อาร์ ทู อาร์ หรือว่า Routine to Research โดยในตอนแรกนี้จะชื่อว่า Routine to Research คืออะไรนะครับ แล้วก็ตอนที่สองโปรดติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ Routine to Research R ทู หรือ อาร์ ทู อาร์ ก็คือการพัฒนางานประจำไปสู่งานวิจัย หมายถึง เอ่อ การใช้งานวิจัยเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความรู้ แล้วก็นำความรู้นั้นที่ได้จากการวิเคราะห์วิจัย วิเคราะห์วิจัยนำมาพัฒนางานประจำอีกทีหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ของ อาร์ ทู อาร์ ไม่ใช่เพียงแค่ เอ่อ ผล ผลงานวิจัยนะครับ แต่คือการนำผลงานวิจัยนั้นไปพัฒนาการทำงาน การทำงานประจำของเราเอง ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อองค์กร หัวใจของ อาร์ ทู อาร์ คือการพัฒนางาน อาร์ ทู อาร์ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน เพื่อให้คนพัฒนางาน และขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ Learning Organization หรือการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ครับ องค์ประกอบหลักๆของ อาร์ ทู อาร์ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ส่วนด้วยกัน คือโจทย์ ผู้ทำวิจัย ผลลัพธ์ แล้วก็การนำไปใช้นะครับ ประการแรกโจทย์งานวิจัย โจทย์งานวิจัย อาร์ ทู อาร์ ควรพัฒนาจากปัญหาที่เกิดขึ้นจริงจากหน้างาน จากการทำงานประจำนะครับ ผู้ทำวิจัยประเด็นที่สองนะครับ ผู้ทำวิจัยควรจะเป็นผู้ที่ทำงานที่รับผิดชอบงานประจำนั้นๆ ซึ่งเผชิญหน้ากับปัญหา แล้วก็แสวงหาแนวทางการแก้ปัญหานั้นๆด้วยการทำวิจัย สาม ผลลัพธ์ ผลลัพธ์ของการทำวิจัยควรวัดผลต่อผู้รับบริการโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นผู้รับบริการภายนอก หรือลูกค้า เช่นนักศึกษานะครับ หรือผู้รับบริการภายในองค์กรของตนเอง อาจจะเป็นหน่วยงานอื่นๆที่หน่วยงานของเรา เอ่อ ให้การสนับสนุนอยู่นะครับ แล้วก็เป็นองค์ประกอบสุดท้ายก็คือการนำผลงานวิจัยไปใช้ คือสามารถนำไปปรับปรุงการบริการให้ดีขึ้นได้ เป้าหมายหลักของการทำ อาร์ ทู อาร์ ก็คือ เอ่อ การทำ อาร์ ทู อาร์ เนี่ยไม่ไม่ต่างจากการทำวิจัยโดยทั่วๆไป แต่ว่าแต่ว่าจุดที่ จุดที่ต่างกันนิดนึงก็คือเรื่อง หนึ่ง การสร้างความรู้ ด้วยตัวผู้ใช้ความรู้เอง แทนที่จะมองว่าความรู้ต้องแสวงหาจากที่อื่นจากคนอื่น ความรู้เกิดจากตัวเราเองครับ สอง มีความเชื่อมั่นในศักยภาพการเรียนรู้ของมนุษย์ คือนำนาจการสร้างความรู้ให้กับคนทำงานเอง สาม หวังผลในการพัฒนาตนเอง พัฒนางานและพัฒนาองค์กร วิธีการทำวิจัย อาร์ ทู อาร์ นะครับ ทำได้ทั้ง การวิจัยเชิงคุณภาพ การวิจัยเชิงปริมาณ และก็การวิจัยเชิงปฏิบัติการ นะครับ โดยจะต้องพิจารณาความเหมาะสม ความน่าเชื่อน่าเชื่อถือของวิธีการวิจัยนั้นๆ เป็นกรณีไปนะครับ อาร์ ทู อาร์ กับงานวิจัยทั่วไปแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มีอยู่สองประเด็นหลักๆนะครับ อันแรกถ้าฝั่ง อาร์ ทู อาร์ ก็คือเน้นการพัฒนา โดยการนำระเบียบวิธีวิจัยที่ถูกหลักวิชาการไปเป็นตัวเชื่อม กับการพัฒนาทำให้ผลลัพธ์มีความน่าเชื่อถือ ส่วนงานวิจัยทั่วไปจะเน้นตามหลักวิชาการ วิธีการวิจัยอย่างเคร่งครัดนะครับ ประเด็นที่สอง อาร์ ทู อาร์ การสร้าง specific knowledge ที่ค่อนข้างจำกัดเฉพาะบริบทนั้นๆ เน้นการพัฒนามากกว่าเรื่องการวิจัย ก็คือเรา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 มีเป้าหมายที่จะ แสวงหา เอ่อ solution สำหรับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากหน้างานเองครับ แล้วก็ตัวนั้นถ้าผลการวิจัยออกมาแล้ว เป็น solution ที่ดีก็นำกลับไปใช้ทำงานต่อครับ แต่ว่าถ้าเป็นการวิจัยทั่วไปจะเน้นการสร้างความรู้ แบบที่เป็น generic knowledge มากกว่า เป็นความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้โดยทั่วไป เน้นการอธิบายให้น่าเชื่อถือว่า ผลเกิดเพราะอะไร มีทฤษฎี และมีข้อมูลอ้างอิงอย่างไร แล้วก็วิธีการนำเสนอก็เขียนออกมาได้อย่างมีเหตุมีผลเข้าใจได้ง่าย และก็น่าเชื่อถือ แล้วก็ประเด็นต่อไปนะครับก็คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียผู้เกี่ยวข้องหรือ stakeholder ที่สำคัญของการทำ อาร์ ทู อาร์ ก็จะมีอยู่สามกลุ่มด้วยกันคือ หนึ่ง ผู้วิจัยหรือกลุ่มผู้วิจัยครับ researcher ซึ่งจะพัฒนางานประจำด้วยการทำวิจัยจากปัญหาที่เกิดจากการปฏิบัติงานประจำนั้นๆ สอง facilitator ผู้อำนวยความสะดวก โดยใช้แนวทาง เค เอ็ม เริ่มต้นจาก กลุ่มคนกลุ่มเล็ก ผลักดันให้ทำ อาร์ ทู อาร์ จนสำเร็จและต่อยอดเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ช่วยกันดำเนินการต่อไปนะครับ แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอีกกลุ่มนึงก็คือผู้บริหารหรือ Executive นะครับ ที่เข้าใจแนวคิดและปรัชญาของการทำ อาร์ ทู อาร์ อย่างเหมาะสม และใช้ อาร์ ทู อาร์ ในการพัฒนาคนเพื่อพัฒนางาน นำไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ต่อไป ประโยชน์จากการทำ อาร์ ทู อาร์ มีอยู่หลายด้านด้วยกันนะครับ อย่างแรก การเห็นคุณค่าในตัวเอง จากการตั้งต้นที่ การปรับวิธีคิด จากที่เคยมองว่าการทำวิจัยเป็นเรื่องยากไกลตัว เป็นเรื่องของคนอื่น มาสู่ การวิจัยเป็นการสร้างความรู้ที่เกิดขึ้นได้ทุกแห่ง ทำให้ทุกที่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ นำกระบวนการวิจัยมาเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้เชิงวิชาการ ประโยชน์อันที่สองคือเรื่องการพัฒนางานประจำนะครับ อาร์ ทู อาร์ ไม่ได้ไม่ได้ เป็นเครื่องมือสำหรับเฉพาะการแก้ปัญหาเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเครื่องมือสำหรับการพัฒนาการทำงานต่อไปได้ด้วย แล้วก็ลดช่องว่าง ระหว่างผู้สร้างความรู้และผู้ใช้ความรู้อันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของ อาร์ ทู อาร์ นักวิจัยจะเป็นทั้ง ผู้ใช้งาน ผู้ทำวิจัยและผู้ใช้งานครับ ประโยชน์สุดท้ายก็คือปรับวิธีคิดในการทำงานประจำ โดยให้ คุณค่ากับความรู้ที่ใช้งานได้ คุณค่าให้คุณค่าต่อแรงบันดาลใจในการทำงาน และการให้ความสำคัญในมิติทางจิตวิญญาณและอุดมคติของชีวิต ปัจจัย ปัจจัยหลักสู่ความสำเร็จของการทำ อาร์ ทู อาร์ นะครับ ก็คือประเด็นแรก ผู้ปฏิบัติงานมีความสุขกับการทำงาน สนุกกับงาน และแสวงหาแนวทางการพัฒนาการทำงานด้วย อาร์ ทู อาร์ จนกลายเป็นวิธี แห่งการทำงานและวัฒนธรรมองค์กรในที่สุด ประโยชน์ของผลงานวิจัยที่มีต่อผู้รับบริการและองค์กรอย่างแท้จริง ครับ นั่นก็เป็นเอ่อ เค เอ็ม วิดีโอสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ โดยที่เราแนะนำเรื่อง อาร์ ทู อาร์ ในเบื้องต้นว่าคืออะไรนะครับ โดยที่เอ่อ เค เอ็ม วิดีโออันนี้ ใช้ข้อมูลจาก หน่วยงาน อาร์ ทู อาร์ ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ที่นี่เร็วๆนี้นะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ